สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียนกันในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนักนะครับ หน่วยน้ำหนักมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีกรัมกิโลกรัมนะครับ วันนี้เราจะเรียนแค่2หน่วยนะครับ ระหว่าง กรัมกับกิโลกรัมเนี่ยว่ามีความสัมพันธ์กัน อย่างไรบ้างนะครับมาดูกันเลยเนาะ เขาบอกว่า 1,000 กรัมเนี่ยเท่ากับ1กิโลกรัมนะครับ นักเรียนคงจะรู้จักนะครับ1กิโลกรัมคืออะไร ส่วน 1,000 กรัมเนี่ย นะครับก็คือ1จะมีค่าเท่ากับ1กิโลกรัมนะครับ ตัวอย่างนะครับ เนื้อวัวนะครับหนัก500กรัม นะครับ เขาถามว่าเนื้อวัวเนี่ยจะหนักกี่กิโลกรัม ทีนี้นักเรียนมาดูนะครับว่า500กรัมเนี่ย จะได้กี่กิโลกรัม นักเรียนดูเส้นนะครับ เส้นจำนวนตัวนี้ นะครับ ตัวเลขข้างบน มีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ มีตั้งแต่0กิโลกรัม 0.1 กิโลกรัม 0.2 กิโลกรัม ไปจนถึง 1.0 กิโลกรัมนะครับ ข้างบนเนี่ย นะครับเป็นกิโลกรัม ส่วนข้างล่างนะครับ ตั้งแต่0กรัมจนถึง 1,000 กรัมนะครับ ข้างล่างมีหน่วยเป็นกรัม เขาถามว่าเนื้อวัวหนัก500กรัมเนี่ย นะครับ จะได้กี่กิโลกรัม 500 อยู่ตรงไหนครับ 500 อยู่ตรงนี้เนาะ นี่ 500 อยู่ที่คุณครูวงไว้นะครับ ตรงกับอะไรครับ 0.5 กิโลกรัม ดังนั้นนะครับ เนื้อวัวเนี่ยจะหนัก 0.5 กิโลกรัมนะครับ เนื้อวัว 500 กรัมจะเท่ากับเนื้อวัว 0.5 กิโลกรัม ต่อไปนะครับ ใช้วิธีการคำนวณได้อย่างไรนะครับ ได้จากนะครับ เนื่องจากเนี่ย 1,000 กรัมเท่ากับ 1 กิโลกรัมนะครับ เราก็จะได้ว่าจาก 500 นะครับ 500 กรัมเนี่ยก็จะเท่ากับ 500 ไปคูณกับ 1 ส่วนพันนะ 500 คูณกับ 1 ส่วนพัน หรือ 500 หาร 1,000 กิโลกรัม นะครับ ก็จะได้ 500 หาร 1,000 ก็จะได้ 0.5 กิโลกรัมนะครับ 1,000 มาจากไหน 1,000 มาจาก 1,000 กรัมนะครับ เนื่องจากว่ากรัมกับกิโลกรัมเนี่ยหน่วยที่ใหญ่ที่สุดนะครับ หน่วยไหนใหญ่กว่านะครับ ก็คือหน่วยกิโลกรัมเนาะใหญ่กว่ากรัม นะครับ เมื่อเปรียบเทียบแล้วนะครับ 1,000 กรัมเนี่ยมี1ตั้ง 1,000 นะครับ เพื่อที่จะให้ได้เท่ากับ1กิโลกรัมแสดงว่ากิโลกรัมเนี่ยใหญ่กว่าดังนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับจากกิโลกรัม ให้มาเป็น นะครับ เปลี่ยนจากกรัมให้เป็นกิโลกรัมดังนั้นเราต้องเอาไปหารเนาะจากหน่วยเล็กนะครับเปลี่ยนจากหน่วยเล็ก ไปหน่วยใหญ่เนี่ย เปลี่ยนจากหน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่ต้องนำไปหารนะครับ ต่อไปนะครับมาดูตัวอย่างเนาะ 76.5 กิโลกรัมเท่ากับกี่กรัมนะครับตรงนี้ จากกิโลกรัมเป็นหน่วยใหญ่ นะครับไปกรัมหน่วยเล็กจากใหญ่ไปเล็กให้นำไปคูณ นะครับ1กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม ก็จะได้ 76.5 กิโลกรัมนะครับคูณ 1,000 จะได้ค่าเท่ากับ 76,500 กรัมนะครับตรงนี้หน่วยใหญ่ไปเล็กนะครับนำไปคูณหน่วยเล็กไปใหญ่ให้นำไปหารเนาะ ตอบนะครับต่อไปตัวอย่างที่ 2นะครับ 15.82 กิโลกรัมเท่ากับกี่กรัมตัวนี้จากหน่วยใหญ่ไปหน่วยเล็กนะครับให้นำไป คูณนะครับก็จะได้ 15.82 นะครับคูณกับ 1,000 เนาะจะได้เท่าไหร่ครับ 15,820 กรัมนะครับ ต่อไปนะครับ นักเรียนเพิ่มนะครับตรงนี้นิดนึงนะครับจากกรัมใช่ไหมครับให้เปลี่ยนเป็นขีดนะครับ เขาบอกว่า1กิโลกรัมเนี่ยเท่ากับ10ขีด นะครับใน1กิโลนักเรียนดูรูปกิโลนะครับ1ช่องเนี่ยจะมีทั้งหมด10ขีดนะครับ10ขีดเลยนะครับตั้งแต่เนี่ยเลข0เนี่ยเราไม่ต้องนับนะเรานับเลขนะครับข้างในเนี่ยจะมีทั้งหมด10ขีด1กิโลทั้งหมด10ขีดนะครับแล้วก็1กิโลก็เท่ากับ 1,000 กรัมด้วยนะครับดังนั้น10ขีดเนี่ยก็จะเท่ากับ 1,000 กรัมเช่นเดียวกันนะครับ1ขีดเนี่ยมีค่าเท่ากับ100กรัมนะครับ110ขีดก็เท่ากับ 1,000 นะ1กิโลกรัม8ขีดนะครับ1กิโลกรัม8ขีดจากรูปเนาะมีไก่เนี่ยชั่งอยู่แล้วก็ได้น้ำหนักก็คือได้1กิโลกับอีก8ขีดนะครับมีค่าเท่ากับทั้งหมดเลยก็คือ18ขีด นะครับเพราะว่า1กิโลมี10ขีดบวกกับอีก8ขีดบวกกับอีก8ขีดเป็น18ขีดนะครับ ก็ถามว่าไก่1กิโลกรัม8ขีดเนี่ยจะหนักกี่กิโลกรัมคำตอบก็คือ นะครับ 1.8 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ8นี่มาจากไหน8ก็มาจาก8ขีดนั่นแหละนะครับ หรือการนำนะครับ จำนวนขีดทั้งหมดเลยก็คือ18ขีดนะครับมาหารกับ10นะครับมาหาร10ขีดก็จะได้ 1.8 ขีดนะครับ นะครับทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ การ หาความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักนะครับ ถ้าจากหน่วย ใหญ่นะครับจากหน่วยใหญ่เลยอยากให้ได้หน่วยเล็กให้เอาไปคูณแต่ถ้าจากหน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่ให้เอาไปหารนะครับ จากข้อนี้เนาะ ตรงนี้ จากหน่วยใหญ่นะครับไปหน่วยเล็ก ให้เอาไปคูณ แต่ถ้าหน่วยเล็กนะครับ
จากหน่วยเล็กดังนั้นแล้ว
ถ้าหน่วยเล็กนะครับไปหน่วย ใหญ่เนี่ยให้เอาไปหาร
1 กิโลกรัม
ทันไหมครับ หน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่ให้เอาไปหาร หน่วยใหญ่ไป หน่วยเล็ก ให้เอาไป คูณนะครับเดี๋ยวครูเขียนให้นะนักเรียนจดนิดนึง
อันนี้จดในสมุดแล้วค่ะครู
อันนี้จดตรงไหนก็ได้นะ จะจดในสมุดก็ได้นะครับให้นักเรียนจำว่าถ้าหน่วยใหญ่นะครับใหญ่ หน่วยใหญ่ ไปเล็ก ให้ทำการอะไรครับ การคูณ แต่ถ้าเล็ก นะครับ เล็กไป ใหญ่ ให้หาร นะครับ ตรงนี้นะครับ อะไรเล็กอะไรใหญ่นักเรียนรู้หรือยัง ยังไม่รู้ใช่ไหมอ่ะครูจะบอกให้นะครับ หน่วยใหญ่นะครับ ครูเขียน ตัวย่อเนาะ กอไก่2ตัวแล้วก็จุดอ่านว่ากิโลกรัมนะครับอันนี้ใหญ่ ไปเล็ก เล็กก็คืออะไรครับ กรัม กรัม นะครับ ส่วน ถ้าเล็กไปใหญ่ตัวนี้ก็คือถ้าเขาให้นะครับตัวเลขมีหน่วยเป็นกรัมมา แล้วอยากได้เป็นกิโลกรัมนะครับกกก็คือกิโลกรัมนะครับ อันนี้คูณ อันนี้หารนะครับใหญ่ไปเล็กให้คูณ เล็กไปใหญ่ให้หาร เหมือนตัวนี้แหละนะครับ เนื้อ500กิโลกรัม เนื้อ500กรัม อยากจะทราบว่า เนื้อนะครับเป็นกิโลกรัมเนี่ยจะได้เท่าไหร่ นะครับจากอะไรครับจากกรัมใช่ไหม จากกรัม ให้ไปเป็น กิโลกรัมนะครับจากกรัมให้ไปเป็นกิโลกรัม ก็ให้นำไปทำยังไงครับให้นำไปหารเนาะให้นำไปหารตัวนี้ ให้นำไปหารกับอะไรครับกับ 1,000 1,000 นี้มาจากไหน 1,000 มาอย่างนี้ นะครับ 1,000 ก็คือ 1,000 กรัมนะครับ เล็กไปใหญ่ให้นำไปหาร จดเลยยังครับตรงนี้จดตรงนี้จดที่ครูวงสีแดงเนาะ จดที่ครูวงสีแดง ความสัมพันธ์ ของ น้ำหนักนะครับหน่วยน้ำหนัก
จดแล้วค่ะ
จดแล้วเนาะทีนี้เรามาดู แบบฝึกหัดกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะทำแบบฝึกหัดให้ ดูนะ ตัวอย่างที่1นะครับ9กรัม นะครับ เป็นกี่กิโลกรัมนะครับตรงนี้9กรัมครูอยากจะเปลี่ยน9กรัมเนี่ย ให้เป็นกิโลกรัม จะเท่ากับ กี่กิโลกรัม เนาะเติมช่องว่างตรงนี้ นะครับ ตรงนี้อะไรครับจากเล็กใช่ไหมครับกรัมไปกิโลกรัมจากเล็กไปใหญ่ให้ทำยังไงครับ ให้นำไปหารเนาะข้อนี้ใช้วิธีการหาร นะครับ9กรัมเท่ากับกี่กิโลกรัมดังนั้นนักเรียนก็นำอะไรมาหารครับวิธีคิดตรงนี้ก็คือนำ9ใช่ไหมครับ9หารด้วยเท่าไหร่ครับ 1,000 เนาะเพราะจาก ที่เรากำหนดว่า 1,000 กรัมเท่ากับ1กิโลกรัมดังนั้น9หาร 1,000 นะครับ <coughs> 9หาร 1,000 วิธีการหารตัวเลขนะครับที่ตัวหารเนี่ย ลงท้ายด้วย0ให้นักเรียนนะครับนำตัวตั้งมาใส่ไว้ก่อน นะครับได้9เนาะและทีนี้นักเรียนนับ0ดูนะครับ นับ0ดูว่ามีกี่ตัวนะครับ0มี3ตัวดังนั้นจะได้ทศนิยม3ตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่1นะตรงนี้9เป็นตำแหน่งที่
เท่าไหร่คะ
นักเรียนดูครูนะครับไม่ต้องดูหนังสือก่อนนะครับดูบนจอนี่แหละดูพร้อมกันมันเหมือนกับที่นักเรียนเปิดในหนังสือนั่นแหละครับ9นะครับเติม0ไปอีก2ตัวนะครับเพื่อให้ได้ทศนิยม3ตำแหน่งนะครับได้ครบแล้ว1 2 3นะครับแล้วก็เติมจุด แล้วก็เติม0อีกตัวหนึ่งนะครับดังนั้น9กรัมก็จะได้เท่ากับ 0.09 นะครับ 0.009 นะครับตรงนี้เอาไปเติม ครับ ต่อไปนะครับตัวอย่างที่2 76 กรัม นะครับ76 กรัมครูอยากจะได้เป็นกิโลกรัมนะครับจะได้เท่าไหร่นะครับตรงนี้เติมคำตอบ นะครับ ซึ่งตรงนี้จากกรัมนะครับเปลี่ยนเป็นกิโลกรัมเนี่ยจากหน่วยเล็กเปลี่ยนเป็นหน่วยใหญ่เราก็ใช้วิธีการหารเหมือนเดิมเลยก็นำอะไรครับนำ76 มาหารด้วย 1,000 ใช่ไหมครับซึ่งวิธีการหารนะครับ ง่ายๆเลยนะครับให้นักเรียนเติมเลข76ไปก่อน แล้วก็เติมนะครับ นับนะครับจากข้างหลังให้ครบ3ถ้าไม่มีก็ให้เติม0นะครับตรงนี้6 1นะครับ7 2ยังไม่มียังไม่ครบเติม0เข้าไปให้ครบ3นะครับ1 2 3ให้ครบ3ตำแหน่งนะครับแล้วก็เติมจุดนะครับและเติม0ไปข้างหน้าคำตอบตรงนี้ก็จะได้นะครับ 0.076 กิโลกรัมเนาะ ตรงนี้นะครับต่อไปมาดู โอ้ยโทษที ต่อไปมาดูแบบนะครับจากหน่วยใหญ่ไปหน่วยเล็กบ้างนะครับ ครูอยากทราบว่า3กิโลกรัมนะครับของครูเนี่ย จะเท่ากับกี่กรัมนะครับ เติมช่องว่างตรงนี้จะเท่ากับกี่กรัมตรงนี้จากหน่วยใหญ่นะครับไปเป็นหน่วยเล็กให้ใช้วิธีการ คูณนะครับคูณด้วย 1,000 เนาะดังนั้นครูก็นำ3คูณกับอะไรครับ3คูณ 1,000 นะครับก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับวิธีการคูณตัวเลขที่ลงท้ายด้วย0นักเรียนก็เติม0เข้าไปข้างหลังเลยนะครับก็จะได้อะไรครับตรงนี้3ใช่ไหม0กี่ตัวครับ0 3ตัวก็เติม0เข้าไป3ตัวนะครับเป็น 3,000 นะครับคำตอบตรงนี้3กิโลกรัมก็จะเท่ากับ 3,000 กรัม มาดู อีกข้อหนึ่งบ้างนะครับ5กิโลกรัม นะครับ5กิโลกรัมกับอีก623 กรัมนะครับ 5 กิโลกรัมกับอีก623กรัมเนี่ย จะเท่ากับนะครับจะเท่ากับกี่กรัม นะครับตรงนี้ จะเท่ากับกี่กรัม จากกิโลกรัมนะครับจากกิโลกรัมกับ623กรัมเนี่ย จะเท่ากับกิโลกรัมดังนั้นนะครับตรงนี้นักเรียนก็นำ มาทำให้เป็นนะครับ ทำให้เป็นกรัมโดยวิธีการนะครับจากหน่วยใหญ่ไปหน่วยเล็กก็คือวิธีการ คูณเนาะตรงนี้5กิโลกรัมนะครับ กับอีก623กรัมนะครับ5กิโลกรัมเนี่ยเป็นเท่าไหร่ครับ5กิโลกรัมก่อนเนาะเอาเฉพาะ5กิโลกรัมก่อนก็เอามาคูณกับอะไรครับเอามาคูณกับ 1,000 5กิโลกรัมคูณกับ 1,000 ก็จะได้ 5,000 กรัม ใช่ไหมครับ 5,000 กรัม ทีนี้เอา 5,000 กรัมเนี่ยมาบวกกับอะไรครับมาบวกกับ623 กรัม ดังนั้นก็จะได้เท่าไหร่ครับ ก็จะได้ 5,000 นะครับ623 กรัมนะครับ ตัวอย่างครูทำให้ดูแล้วนะครับหน้า127กับ128เนาะหน้า127กับหน้า128แบบฝึกหัดนะครับ
แบบฝึกหัดใช่ไหมครู
ใช่ครับหน้านี้นักเรียนเดี๋ยวไปดูให้ดีนะใครจะแคปหน้าจอก็แคปไว้ได้เลยนะครับ หลักการอย่าลืมนะครับจากหน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่ให้ทำการ ทำยังไงครับหน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่ให้ทำยังไง หารหรือคูณ ใครตอบได้
คูณ
หน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่ให้หาร นะครับถ้าหน่วยใหญ่ไปหน่วยเล็กให้
หาร
คูณ
คูณ
นะครับอย่าลืมนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็สอนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับนักเรียนอย่าลืมนะครับแบบฝึกหัดหน้า127กับ128ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ทำแบบฝึกหัดก่อนนะครับนักเรียน
ครับ
เหลือเวลาอีก เยอะเลยนะครับแบบฝึกหัดนะครับสวัสดีครับ